โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมคุณเบล
ฮะแค่นี้เหรอ
เอาก็ เดี๋ยวเถอะ
<laughs>
<laughs> จะบอกต่อไหมล่ะ เอาสัก10 ข้อ เอาไหม
ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเสร็จแล้วไงคุณเบล
เอันนี้ไม่ได้อัดคลิปใช่ไหม
อัด
ฮะ เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> ที่อัดเหรอ
เออ
ถามจริง
จริง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว กูบอกว่าเดี๋ยวอะไรวะ
ชิบหายแล้ว
อะไร
หลุดไปเต็มที่เลย
<laughs>
โอ้ยรั่วเลย ก็ที่ว่าถามเฉย
เสียงคุณเบลแม่งหลง <laughs> โอ้ แล้วตอนแรกก็บอกอยู่ว่า เออ คุณเบล อันนี้ลุงจะเอาลง YouTube ลุงนะ เออ นึกว่าจะรู้ คนเรา
ๆก็นึกว่าเขียนเตรียมไว้ก่อน
<laughs>